สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผม วันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับ และวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ ห้าร้อยแปดสิบสี่ กันแล้วนะครับพี่ๆ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมพระเครื่องเครื่องรางนะครับผมของสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนนะครับผมไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแลชอบใจดูแลถูกใจดูแลสนใจนะครับผมอยากจะเช่านะครับพระบ้านนะครับผมพระเครื่องรายการไหนนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรนะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมของทางช่องนะครับก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจดูให้สนใจนะครับผมว่าอยากจะเช่านะครับผมพระเครื่องรายการไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับใน อี พี นี้นะครับก็ได้นำมาแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆทั้งหมดสิบเก้ารายการด้วยกันนะครับผมจะเริ่มตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่สิบเก้านะครับผมตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผม หลังจากที่นะครับผมจดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตนะครับดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมก็จะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์นะครับผมมาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรนะครับมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจนะครับอยากจะเช่านะครับผมพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับขออนุญาตนะครับเริ่มกันที่นะครับผมหมายเลขที่หนึ่งกันใน อี พี นี้กันเลยนะครับพี่ๆขออนุญาตซูมกล้องเข้าไปสักครู่นะครับ นี่นะครับสำหรับรายการที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมเป็นเหรียญนะครับหลวงปู่ทวดนะครับผมพิมพ์ผ่าปากองค์นี้นะครับเปิดให้ในราคานะครับผมองค์นี้เลยนะครับสี่ร้อยนะครับผมห้าสิบบาทนะครับสำหรับเหรียญเสมานะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับสำหรับ หลวงปู่ทวดนะครับผมฉลองเลื่อนสมณศักดิ์นะครับปีสองพันห้าร้อยแปดนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมเป็นพระประดูหนังนะครับผมองค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคาสามร้อยนะครับพี่ๆพระประดูหนังอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมกรุอยุธยานะครับผมเป็นเนื้อชินนะครับพี่ๆเนื้อชินเงินแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ นี่นะครับ สามร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมสามร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับผมนี่นะครับอันนี้เป็นกลุ่มบางขุนพรหมนะครับองค์นี้ก็สามร้อยบาทนะครับ นี่นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมพระสมเด็จกลุ่มบางขุนพรหมนะครับสามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับ ลองดูกันได้นะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นรายการที่เจ็ดนะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับผม นี่นะครับเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดพิมพ์ใหญ่นะครับปีเก้าเจ็ดนะครับพี่รายการหมายเลขนี้นะครับขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับ หลวงปู่ทวดนะครับผมเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับอันนี้อาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับพี่ๆลงให้ได้ดูประมาณนี้นะครับผมท่านใดอยากชมรูปภาพนะครับ ก็สามารถสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับผมเนื้อว่านสบู่เลือดปีเก้าเจ็ดนะครับถัดมานะครับผมเป็นรายการที่ห้านะครับพี่ๆรายการนี้นะครับก็จะเป็นนะครับ พระนี่เหมือนจะเป็นพระร่วงนะครับผมแล้วก็เป็นพระลีลานะครับสององค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมเอาห้าร้อยห้าสิบนะครับ จะอยู่ในเลี่ยมถักรวดแบบนี้เลยนะครับผมคู่นี้ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับอันนี้ลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับผมท่านใดนะครับผมอยากดูรูปภาพองค์ไหนนะครับผมเพิ่มเติมนะครับ ก็สอบถามนะครับผมติดต่อนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ นี่นะครับสวยมากนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมรายการนี้นะครับหมายเลขห้านะครับอันนี้เป็นองค์แรกเท่านั้นนะครับ คู่นี้ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ถัดมานะครับผมก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ รายการนี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผม คู่นี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ หรือว่าท่านใดสนใจองค์ใดองค์หนึ่งก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับผม ยินดีแบ่งปันให้นะครับผม ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมพูดคุยนะครับได้ที่ ไลน์ แอดนะครับ หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับถัดมานะครับผมเป็นรายการที่หกนะครับอันนี้จะเป็นที่ระลึกครบรอบแปดสิบปีนะครับอาจารย์โง่กิมโคยนะครับผมหรือว่าอาแปะโรงสีนั่นเองนะครับผมเป็นรูปหล่อลอยองค์องค์นี้นะครับเปิดให้ในราคานะครับผมเอาสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับรูปหล่อลอยองค์นะครับผมนี่นะครับหมายเลขที่ หกนะครับพี่ๆเปิดแบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับสามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับเป็นรูปหล่อลอยองค์แบบนี้นะครับ อาจารย์โง่กิมโคยนะครับผมปี สอง พันห้าร้อยยี่สิบ นะครับพี่ๆนี่นะครับนี่เป็นใต้ฐานนะครับผม ต่อโค้ดตรงนี้นะครับเป็นโค้ดภาษาจีนแล้วก็วัดศาลเจ้าตรงใต้ฐานนะครับสามร้อยบาทนะครับพี่รายการนี้นะครับถัดมานะครับผมเป็นรายการที่เจ็ดนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินทั้งสององค์นะครับพี่ๆสององค์นี้เปิดให้ในราคานะครับผมคู่นี้ห้าร้อยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับผมคู่นี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับ รายการนี้นะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่เจ็ดนะครับผมมีแบ่งปันให้สององค์พร้อมกันนะครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งที่ผมได้เปิดแบ่งปันให้พร้อมกันนะครับพี่ๆเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ สวยมากนะครับพี่ๆดูผิวกันได้นะครับ ถ้าใครสนใจก็สอบถามมาได้นะครับผม มีรูปภาพให้ดูให้ชมกันนะครับ คู่นี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นรายการที่แปดนะครับอันนี้นะครับจะเป็นพระสมเด็จสององค์นะครับจะมีสมเด็จหลวงปู่ภูนะครับแล้วก็เป็นสมเด็จพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับพี่ๆนี่นะครับคู่นี้เปิดให้ในราคานะครับผมเอาสี่ร้อยบาทนะครับผมเป็นเนื้อเปลือยทั้งสององค์เลยนะครับผมได้สภาพมาก็เป็นสภาพนี้เลยนะครับพี่ๆไม่ได้มาพร้อมเลี่ยมนะครับองค์ไหนผมได้มาพร้อมเลี่ยมก็จะเปิดแบ่งปันให้พร้อมกันเลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับคู่การสี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับนะครับผมพระสมเด็จหลวงปู่ภูนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นสมเด็จหลวงปู่ภูนะครับ ถัดมานะครับผมอีกองค์นึงนะครับก็จะเป็นนะครับสมเด็จพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นเนื้อจะออกเป็นเนื้อสีขาวๆนะครับ รายการนี้นะครับผมรายการหมายเลขที่แปดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ คู่นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจก็รีบติดต่อรีบสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ รายการถัดมานะครับเป็นหมายเลขเก้านะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นหลวงพ่อพรหมนะครับจะมีสมเด็จนะครับผมหลวงพ่อพรหมนะครับแล้วก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมถาวโรนะครับสองรายการนี้นะครับผมคู่นี้เปิดให้ในราคานะครับผมเอาพิเศษเฉพาะ อี พี นี้เลยนะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆเฉพาะ อี พี นี้เท่านั้นนะครับอันนี้เป็นสมเด็จฟ้าผ่านะครับผมหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคนะครับ นี่นะครับพี่ๆ ท่านใดนะครับผม สนใจนะครับก็สอบถามมากันได้นะครับผมรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับอีกองค์หนึ่งนะครับก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะครับพี่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมคู่นี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆลองดูให้ชอบใจนะครับผมลองดูให้ถูกใจนะครับ นี่นะครับสภาพองค์พระนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมสองรายการนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่สิบนะครับอันนี้จะเป็นขุนแผนนะครับผมกระเบื้องเคลือบนะครับจะมีสองเนื้อนะครับเป็นเนื้อสีอ่าอันนี้จะเป็นออกสีเหลืองๆส้มๆนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นออกสีแดงนะครับคู่นี้นะครับพิเศษเฉพาะ อี พี นี้นะครับผมเปิดให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมได้สองรายการเลยนะครับหรือว่าท่านใดนะครับผมอยากจะเช่าองค์ใดองค์หนึ่งนะครับผมก็ พูดคุยกันได้นะครับพี่แต่คู่กันผมแบ่งให้ในราคานะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมสภาพองค์พระนะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับนี่เป็นองค์แรกในชุดนี้นะครับผมถัดมานะครับผมก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับผมในชุดนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อออกสีแดงนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับเป็นกระเบื้องเคลือบนะครับผมภาพขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะครับ สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมอย่างแน่นอนนะครับ นี่นะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับคู่หมายเลขที่สิบนี้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นพระเนื้อดินนะครับผมพิมพ์ใบโพหลวงพ่อลีนะครับหมายเลขนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับพระนะครับผมเนื้อดินพิมพ์ใบโพนะครับผมหลวงพ่อลีนะครับพี่ๆ นี่นะครับสามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ ผิวด้านในเหมือนจะเป็นเคลือบมาด้วยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นพระกริ่งวัดสุทัศน์นะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ สำหรับพระกริ่งวัดสุทัศน์นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับถือว่าหนักมากนะครับผมน้ำหนักถือว่า หนักพอสมควรเลยนะครับองค์นี้นะครับนี่นะครับเป็นพระกริ่งวัดสุทัศน์นะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับ นี่นะครับผิวสวยงดงามแบบนี้นะครับพี่ๆรายการที่สิบสองนะครับถัดมาครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับรายการที่สิบสามนะครับองค์นี้สามร้อยห้าสิบนะครับสำหรับนะครับผมพระสมเด็จรายการนี้นะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมผิวกันดูได้นะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้นะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นรายการที่สิบสี่นะครับผมรายการนี้จะเป็น พระปิดตานะครับผมหลวงพ่อแก้วนะครับ วัดเครือวันนะครับพี่ๆอันนี้ผมได้มาพร้อมที่เก็บเก่าๆเลยนะครับผมองค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับเอาสามร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมสามร้อยห้าสิบนะครับ สำหรับปิดตานะครับผมหลวงพ่อแก้วนะครับผมวัดเครือวันจังหวัดชลบุรีนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่หลังแบบนะครับพี่ๆ นี่นะครับเนื้อจะออกสีดำๆแบบนี้เลยนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมรายการนี้นะครับสาม ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ทุกรายการนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับ ถัดมานะครับผมวันนี้จะเป็นหมายเลขสิบห้านะครับ อันนี้ผม เหมือนว่าจะเป็นตะกรุดนะครับ แล้วก็มาทำเป็นสร้อยนะครับพี่ๆแบบนี้นะครับ ตะกรุดสร้อยแบบนี้เลยนะครับ ผมเป็นหลวงปู่ศุขนะครับ ด้านในก็จะเป็นเออนี่นะครับ เป็นพิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมีนะครับ นี่นะครับ ตะกรุดแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับ ผมเป็นตะกรุดนะครับ แล้วก็มีสร้อยนะครับ แล้วก็เป็นพระหลวงปู่ศุขนะครับ ผมสำหรับเส้นนี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับ ผมเอาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมลองดูกันชัดๆนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท ตรงตะกรุดก็จะมีเป็นรอยจานแบบนี้ทุกอันเลยนะครับพี่ๆแล้วก็เป็นสร้อยแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเหมือนเป็นลูกประคำเม็ดประคำนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพระหลวงปู่ศุขพิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมีนะครับผมท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นรายการที่สิบหกนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ จะมีรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่ทวดนะครับ อันนี้วัดช้างให้นะครับ แล้วก็จะเป็นเหรียญนะครับ ผมเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ คู่นี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับผมพิเศษเฉพาะ อี พี นี้เลยนะครับ ผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ลงกล้องให้ดูที่รูปหล่อลอยองค์องค์นี้กันก่อนนะครับผมนี่นะครับ หลวงพ่อทวดนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับ สวยมากนะครับผมนี้เป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับ ท่านใดได้ไปแล้วก็สามารถนำไปเลี่ยมแล้วก็ขึ้นคอห้อยบูชาได้เลยนะครับผมองค์นี้ถือว่าสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการที่สิบหกนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นอีกองค์นึงนะครับ เป็นเหรียญนะครับเลื่อนสมณศักดิ์นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ คู่นี้ห้าร้อยบาทนะครับผม ท่านใดสนใจก็สอบถามนะครับ ผมเข้ามากันได้นะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับ พระครูวิสัยโสพลนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับ แล้วก็จะเป็นรูปหล่อลอยองค์พระอาจารย์ฟั่นนะครับ คู่นี้ก็นะครับให้พิเศษนะครับห้าร้อยบาทนะครับพี่เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ลงกล้องให้ดูที่รูปหล่อลอยองค์ของพระอาจารย์ฟั่นนะครับผม หมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับท่านใดสนใจหมายเลขไหนสนใจรายการไหนนะครับผมติดต่อเข้ามาสอบถาม ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโออย่างแน่นอนนะครับผมนี่นะครับนี่เป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับ พระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรนะครับต่อโค้ดด้านหลังตรงนี้นะครับ ใต้ฐานนะครับพี่ นี่นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นนะครับ เอ่อเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับพี่ๆนี่นะครับ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรนะครับ วัดป่าถ้ำขามนะครับผม ห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆคู่นี้นะครับ ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการรองสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับ ก็ องค์นี้นะครับจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อรวยนะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับองค์นี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมจับขอบแบบนี้นะครับ นี่นะครับเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับพี่ๆหมายเลขนี้เปิดให้ในราคานะครับผมเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ สำหรับเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมต่อโค้ดหมายเลขตรงด้านบนนี้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับผมนี่นะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นนะครับผมรายการที่สิบเก้านะครับพี่ๆรายการหมายเลขสิบเก้านี้นะครับเป็นรายการสุดท้ายในพีนี้แล้วนะครับก็จะเป็นปิดตาปูโต๊ะนะครับผมจัมโบ้สองนะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับผมสามร้อยห้าสิบนะครับผมเป็นเนื้อจำเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมพิมพ์จัมโบ้สองนะครับรายการหมายเลขนี้นะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆฝังตะกรุดตรงนี้นะครับผม จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันดวงใหญ่แบบนี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ สวยมากนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่ รับชมนะครับมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับก็อย่าลืมกดไว้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแลชอบใจดูแลถูกใจดูแลสนใจนะครับอยากจะเช่านะครับผมพระเครื่องรายการไหนนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่นะครับ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศูนย์เก้าศูนย์นะครับสามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหกสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ